ก็กลับสวัสดี FC ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม EP ที่ 9 นะครับ EP ที่แล้วก็สรุปล่างไปให้เรียบร้อยเนาะทีนี้ใครที่จะ ดูว่าบนผมจะได้ เลขเด่น ตัวไหนนะครับผมสำหรับ ชุดบน รอบนี้เนาะ มาดูเลขในตารางกันก่อน บนรอบนี้นะครับเลขในตารางจะประกอบไปด้วย 7 1 9 นะครับ 2 3 ครับ นะ อันนี้คือเลขบนนะครับ น่าจะอยู่ที่ เลขนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เลข 4 ติดดับจะดับอยู่ไหมรอบนี้ก็ระแวงเหมือนกันนะครับสำหรับ เลข 4 รอบนี้ดูสแบงกับสเลเต 1 2 4 5 นะครับ กันไว้หน่อยก็แล้วกัน นะครับ ถ้าจะกัน 1 2 3 4 5 4 กันไว้หน่อยนะครับสำหรับ ชุดในชุด2ตัวบนรอบนี้ นะก็ผมกันให้นิดนึงก็แล้วกัน 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 6 6 ชุดนะครับสำหรับเลขตารางบนนะครับ ทีนี้มาดูหลักพันนะครับหลักพันรอบนี้ จะได้ไปที่เด่น 9 รอง 0 ครับ หลักร้อยจะเป็นเลขคี่นะครับหลักร้อยจะเป็นเลขคี่ รอบนี้ร้อยบนนะครับ จากสูตรนี้ตรงนี้มันชนที่ 7 กับ 8 แต่รอบนี้มันได้คี่ นะร้อยบนผมจะเน้นที่ 7 9 1 นะครับ 7 9 รองที่ 1 นะครับ 7 9 1 ครับหลักร้อย ส่วนหลัก 10 นะครับ หลัก 10 มาจากชุด 2 ตัวบนรอบนี้ นะ หลัก 10 รอบนี้เด่นไปที่เลข 7 นะครับ หลัก 10 เด่นที่ 7 หลักหน่วยนะครับ ประกอบไปด้วย 1 2 3แล้วก็4 5ครับ นะ หลักหน่วยจะอยู่ที่1 2 3 4 5ครับก็จากสูตรนี้สูตรใหม่สูตรเก่านะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นเลข1 2 3 4 5ครับ1 2 3 4 5เลขเด่นที่หลัก10ผมวางไว้ที่เลข7ตัวเดียวนะครับ เลข7ตัวเดียวเด่นที่หลัก10ทีนี้มาดูชุด2ตัวบนนะครับ ชุด2ตัวบนผมจับให้ไปที่71 72 73 4รอบนี้มันติดดับนะครับ4รอบนี้ติดดับ นะ ติดดับ71 72 73 74 75 79 70 78ครับ อันนี้คือชุด2ตัวบนนะครับ71 72 73 74 75 79 70 78นะ1 2 3 4 5 6 7 8รอบนี้ผมตัดเด่นมาจากอะไรบ้าง นี่ไง78 10หน่วยบนรอบนี้มันจะต้องมี8 9 0 1นะก็จะมี78 79 70 71เห็นไหม78 79 70 71นะอันนี้คือ10หน่วยบนสูตรใหม่นะครับ4 5 6 7 6 7 8 9อันนี้เข้า9อันนี้เข้า2เห็นไหมเข้า0นะ มา2อันนี้มา9อันนี้มา6อันนี้มา4 8 9 0 1ตัวไหนจะมานะครับ ส่วน สูตรเด่นวันศุกร์มันมีอะไรนี่ มาดูสเลเตก่อนสเลเตชนที่1 2 4 5 7 1 7 2 7 4 7 5ผมจับให้แล้วนะครับ71 72 74 75ส่วนสูตรนี้ มีอะไรสูตรนี้มี4กับ7ชน4ติดดับ10หน่วยแต่ผมลงกันไว้ให้นะครับกลัวไม่ดับ นะครับ ศุกร์เด่นที่7 8 9นะครับ ส่วนสูตรนี้เด่น2ตัวที่8กับ9มีไหมมี7 8 7 9นะครับล่างผมก็มี เลขเด่นวันศุกร์เลขเด่นวันศุกร์เลขนี้จะติดที่ 3ตัวบนนะครับ3ตัวบนติด1ติด2เพราะฉะนั้นจับ71 72ได้เลยครับ นี่เลยรอบนี้ผมฟันเลขหลัก10ไปที่เลข7ตัวเดียวนะครับ เลข7ตัวเดียว3ตัวบนล่ะ3ตัวบนผมจับแบบนี้ให้นะครับ รอบนี้นะ เลข7มัน ในชุดหลักร้อยอ่ะมันรู้สึกว่าจะ ติดดับไหมไม่ติดนะ ไอตัวดับร้อยเลข3กับเลข0นะกลัว3ไม่ดับเหลือเกิน <laughs> ให้ดับที่ไรมาทุกทีนะครับ สำหรับชุด3ตัวบนนะครับผมจับให้ไปที่971 972สูตรสแบงชนที่1 2 4 5ใช่ไหม972 973 974 975 771 772ผมจับให้แค่นี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7ชุดนะครับสำหรับชุด2ตัวบนนะ ผมเลือกคัดมาจากร้อยที่791นะครับ791สูตรหลักร้อยมันชนที่7แล้วก็จะมี9ด้วยเพราะฉะนั้นรอบนี้ <coughs> ผมจับที่7กับ9อยู่ที่หลักร้อยนะครับ นี่เห็นไหม971 972 973 974 4ติดดับร้อยก็ติดมาด้วยนะผมก็จับมาด้วยนะเพราะว่าสูตรสเลเตผมชนที่1 2 4 5 975ใครจะเอา775ด้วยก็ได้แต่ผมจับแค่771กับ772นะครับดูแล้วถ้าเบิ้ลก็จะมาประมาณนี้นะครับเพราะว่าสูตรวันศุกร์ผมได้1กับ2นะ สูตรวันศุกร์ผมได้1กับ2นะครับ เนี่ยเห็นไหม รอบนี้เด่นศุกร์จะต้องมี7 8 9ติดล่างผมเป็นเด่นที่9 39 39น่าจะชนเลขดังนะครับพอดี ผมมองไว้ตั้งนานแล้วล่ะ นะครับก็39แต่พอมันมาชนเนี่ยก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับมันชน นะล่างมันก็จะมีอยู่38ผมมีนะครับอาจจะฉลับมา38ก็ได้กันไว้นะครับล่างนะผมสรุปให้เมื่อวานนะครับธกสเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้นะครับนี่สูตรนี้ก็คือ1กับ2จะต้องติดที่3ตัวบนผมก็จับให้เลย971 972ทีนี้ตัวเด่น นะครับตัวเด่นของ2ตัวบนคืออะไร71 72นะครับ71 72 73นะครับ75นี่ไม่มาสักที79ไว้ด้วยนะ79เกิดเข้ามาแบบว่าเพราะว่า8901อ่ะ นะครับ8901 71 72 73 74ติดดับแต่ก็ยังกันไว้นะครับผมไม่เน้นนะผมให้เป็นตัวกันก็แล้วกันรอดูเราพัฒนานิดหนึ่ง75ได้ไหม75ก็ยังโออยู่นะ79ด้วยนะ79ด้วยนะเพราะว่ามันมี เนี่ยสูตรเนี้ย8901มันเด่น789วันศุกร์อ่ะ นะผมก็จะต้องจับ79ด้วยนะ เนี่ยตารางผมมีเนี่ย71 72 73 79 74 75เป็นตัวรอง70 78 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่มีแค่76ตัวเดียว ที่ผมไม่ได้จับให้นะครับ ไม่มีแค่76มันมองอยู่ได้แค่ประมาณนี้นะครับ71 72 73 74 75 79 70 78เด่นที่71 72 73 79ครับ4ชุด นะ71 72 73 79 71 72 73 79 4กันไว้ ถ้าพลิกล็อกผมกลัวอะไรมากที่สุดผมกลัว41 41ถ้าพลิกล็อกนะผมกลัวเลข41ไม่รู้อะมันมาบ่อย <laughs> ถ้า7ผมไม่มาแต่คิดว่าน่าจะมานะครับ นะ ถ้าพลิกล็อกนะมันจะเป็น41ก็คือไอ้ชุดนี้ผมลงกันไว้ใน ที่ผมให้สมาชิกไปก่อนหน้านี้แล้ว <laughs> ใครจะกันไว้ปะ41 941ตัวนี้นะ41 941นะครับก็เด่นประมาณนี้71 72 73 79ครับ อันนี้คือชุดเด่น4ชุดนะครับผมเลือกเด่น4ชุดนี้3ตัวบนผมเน้นไปที่971 972 973แล้วก็771นะครับ771 772ครับ อ่ะ ก็อยู่4ชุดนี้1 5ชุด971 972 973นะครับ973 771 772โอเคนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเลขพลิกล็อกก็คือ41 941นะครับผมให้941พลิกล็อกจริงๆนะ <laughs> ระวังรอดูลาวพัฒนาก็แล้วกันผมยังไม่เน้นให้ก็แล้ว ของให้ประมาณนี้เลขหลัก10ผมวางที่เลข7ตัวเดียว71 72 73 74 75นะครับหน่วย1 2 3 4 5ก็ระวัง79ให้ด้วยก็เผื่อหลักร้อยมาคู่กันเลย79นะครับผมจับให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับส่วนวัดใจ จะให้อะไรคอยดูกันนะครับวัดใจผมจะลงวัดใจบนล่างให้อย่างละตัว นะ หลักพันเอา9กับ0ไปจับนะครับเอา9กับ0เน้น9นะครับหลักพันผมให้เน้นที่9นะครับ เน้น9รอง0ก็แล้วกันนะครับ สำหรับหลักพันนะ อันนี้คือหลักพันนะครับ เอามาเน้น9รอง0ส่วนเด่น2ตัวนะครับ เด่น2ตัว เด่นบนรอบนี้นะครับ2ตัว เลขเด่นคือเลข7กับ1ครับ นะครับ เด่นคือ7กับ1นะครับสำหรับ1ก็มีอะไร1 7 <laughs> นะครับเลขเด่น รอบนี้ วางเลข1กับเลข7นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ สำหรับรัฐบาลไทยชุดสรุปนะครับชุดวัดใจค่อยว่ากันนะครับผมจะวัดใจอะไร79 73 72 71ไหม71 72 73หรือจะยังไงนะครับค่อยว่ากันนะสำหรับรอบนี้ ก็ฝากชุด สรุปบนรัฐบาลไทยไว้พิจารณานะครับ EP ถัดไป ก็จะเป็นออมสินนะครับธกส.ไม่ออกไม่มานะครับนะ วางไว้ประมาณนี้นะครับผมโชคดีนะครับสวัสดีครับ